แปะด้วยนะแปะแล้ว เอาไม่แปะก็โป๊สิจะออกไปข้างนอกอยู่ก็แปะหัวนมไว้อยู่อยู่จังหวัดอะไรอยู่เชียงใหม่ค่ะ พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้มาเป่าเทียนนะ <laughs> เป่าเทียนยังไงอ่ะพี่แน็ก อ่ะพี่แน็กน้องเป่าเทียนยังไงอ่ะเตือนเฉยๆมันแปะอยู่แล้วดำๆเมื่อกี้ไม่เห็นเนาะ ดำๆเมื่อกี้ไม่ใช่หัวนมนะ พี่แน็กวันเกิดพี่มังกรหนูตัวหนึ่งใช่ปะพี่หมูสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะจะไปแล้วเหรอหนูก็นั่งเหงาอยู่คนเดียวอะดิ อะไรดำๆครับมาไม่ทัน ที่แปะหัวนม ไม่ใช่หัวนมสีดำนะ <laughs> หรือว่าดำวะ เออไม่รู้อ่ะมาดูเองแล้วกัน บาร์ว่างั้น ไปหา พี่ที่ห้องไม่พี่ไปพิมพ์ถูกๆมันดี เจ้าเจ้าสวัสดีค่ะคือชมพูงั้นเหมียวว่างั้น ก็บอกแล้ว ทักมา ทักไปไหนล่ะ ก็เนี่ยคุยกันในนี้เนี่ยก็บอกอยู่เนี่ย ว่าขอตัวนึงขอมังกรตัวนึง ตัวเดียวเองยังไม่เคยได้เลยไม่สงสารหนอไลฟ์มาปีกว่าแล้วเนี่ยจะ2 ปีแล้วเนี่ยยังไม่เคยได้มังกรยอดก็อยู่ที่แค่200,000เนี่ย ไม่สงสารหนอ เลี้ยงกระต่ายไหมไม่เลี้ยงค่ะ ชอบการเปิดดูของนะ <laughs> ตอนแรกจะไปแต่เอาไปคนอื่นเอาจ้าไม่ต้องพูดก็ได้งั้นน่ะฮันแน่บิ๊กสวัสดีค่ะเลี้ยงแมวไหม เลี้ยงแมวหลายตัวมาก ตอนนี้อ่ะเลี้ยงปะเลี้ยงง่ายเปล่าแมวใหญ่เปล่า แมว54หรือ56แมว54หรือ56ไหนพูด49ยางรัด ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ ไม่ชอบกระต่ายนะครับชอบแต่ว่ามันเลี้ยงไม่ได้เพราะว่ากระต่ายมันกลิ่นมันแรงเกินไปอ่ะมันหนูอยู่คอนโดไงมันเลยแบบ ลำบากนิดนึงสวัสดีชบาครับสวัสดีค่ะ พี่เรียกชื่อหนูไม่ถูกอ่ะหนูชื่อชบาอะ มันมีตัวอาด้วยพี่เห็นไหม สวัสดีขอบคุณครับ น่ารักมากขอบคุณครับอายุหมายถึงอายุหนูเหรอหนู22ชื่อชบาอาอ่ะนะใช่ไม่ต้องชบาอา น่ารักขอบคุณครับ พี่จันไรสวัสดีค่ะดีจ้าสวัสดีค่ะ อุ้ยแป๊บนึงนะทุกคน ประมาณลืมผมปะเนี่ยลืมเราไม่มานานงอน ชอบอ่ะชอบจริงเปล่า สวัสดีค่ะพี่โพส ลบแอดมินแป๊บนึงแอดมินเยอะไปไม่มาสักคนเลย เอาลิวันสวัสดีนะคะ พี่แบงค์มาตอนไหนอะไม่เห็นเลย ลบเลยอ่ะ ลบแล้ว แมวก็มีหัวใจนะไม่แต่แมวไม่น่ารักไงแมวไปห้องคนอื่นแมวไม่แวะมาห้องนี้อะ แอบมาเนียนๆพี่ฟินิกซ์อยู่ไหมพี่ฟินิกซ์ไม่อยู่พี่ฟินิกซ์ไปเที่ยวน่ารักจังขอบคุณครับ ชอบ ห้องทำงาน นึกว่าแมวมันเล็กไปไม่แมวไม่มาหาไง รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะแมว เตะเลย หาไม่เจออะอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว สวัสดีค่ะ แอดมินไม่อยู่สักคนเลยต้องทำหน้าที่เองนะคะโอ้ เศร้าใจแท้ เดี๋ยวก็จะลงแล้วนะเดี๋ยวไปเที่ยวก่อนแล้วก็ประมาณ 5 ทุ่ม ขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะขึ้นตอนนี้ไม่มียูทเลย ร้านไหนวันนี้ท่าช้างค่ะ เที่ยวกับใครกับเพื่อนครับสวยมาก พี่ชอบน้องจริงเหรอ จริงเหรอ ฝนไม่ตกเอาแถวนั้นตกแต่ว่าเราใจถึง เราลงทุนมากเราขับรถยนต์ไป น่ารักขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เราใจถึงมาสั้น เพื่อแสงสว่างแล้วเราใจถึงอยู่แล้วล่ะ แสงสว่างท่าช้างนี่ก็คือแบบว่า แสงสว่างท่าช้างนี่คือแบบมันคือสุดยอดจริงๆนะ จ้องแต่ตาพอนะ โอ๊ยแต่ว่า นี่ขนาดยังไม่เมานะเนี่ย อุ้ยเหมือนไส้เดือนเลยอ่ะ เหมือนไส้เดือนเลยอะพี่ เหมือนไส้เดือนปะ หมีออกอะ หนูขอเปลี่ยนชุดโดนัทแป๊บเอ้ยไม่ใช่เจ้าโดนเออใช่เจ้าไดโน งั้นผมไปก่อนนะบ๊ายบายครับ ก็จะลงแล้วเหมือนกันดึกๆค่อยเจอกันนะทุกคน ขอไปเที่ยวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ปิ๊บายค่ะ